สบายดีพี่น้องสบายดีเป็นหนึ่งมือเดียวคือเก่าพี่น้อง นี่อันคลิปนี้ก็ สีนันบรรณาพี่น้องกับซานิงเป็นผู้ กลางคืนพี่น้องก็บ่แจ้งมาในกล่องให้เพิ่นสิเฮ็ดอัน ห่อของขวัญพี่น้องห่อของขวัญไว้ขายหั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่าวันที่เจ็ดตุลานี่เป็นวันครูแห่งชาติลาวพี่น้อง แล้วก็ห่อของขวัญไว้ ห่อของขวัญไว้เฮ็ดนะเฮ็ดเฮ็ดขายให้น้องๆนักเรียนเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ในโรงเรียนประถมโตลูกสาวของเขาก็เพิ่นก็สิได้มอบวัน เป็นวันที่แปดพี่น้องวันที่แปดจังสิมอบวันที่เจ็ดเพิ่นเป็นพักผ่อนซะก่อน มื้อถึงวันที่เจ็ดวันพฤหัสเพิ่นก็ สิพักผ่อนแล้วก็วันที่แปดวันศุกร์พี่น้องเพิ่นจังสิมอบเฮาก็สิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งนำกันหั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งสาวนิงห่อของขวัญนำกัน ห่อได้จักกล่องแล้วนะหนึ่งสองสาม
ในร้านกอง
เบิ่งก่อนพี่น้อง ได้จักกล่องแล้วเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกล่องพี่น้อง
ตัวน้อยนี่หา
เออเก้าเก้า
ตัวใหญ่นี่สี่
ใหญ่สี่น้อยหาพี่น้อง ใส่ เพิ่นเฮ็ดใส่บัวให้ข้างในอีกได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ด
เฮ็ดงามคือแม่ค้านี่แหละ
มือเพิ่นเฮ็ดงามคือเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาได้พี่น้องงามบ่งามก็เบิ่งเอาพี่น้อง
ย่องตัวเอง
ย่องตัวเองพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมีของของขวัญเด้อพี่น้องเด้อ ไก่สิฮอดวันครูแห่งชาติแล้ว
เอาแก๊สนี่แหละพี่น้องเอาแก๊สขนมกล่องขนมนี่แหละมาตัด มาติดเอากะ
นี่ก็มีกล่อง ผ้าอัดปาก
กล่องเม็ดปิดปากพี่น้องเอ้ยอืม
ขนม
งั้นเฮากะ สี่หกได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากว่าเฮาเป็น มีเครื่องขายเฮาพี่น้องเอ้ยกะสี่หกเหือได้ มีแต่กล่องมีแต่ขยะมีแต่อันนั้นพี่น้องสารพัดเครื่องกับห้องลูกแน่ลูกก็ยังน้อยพี่น้อง สาวทิพย์ธิดาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังน้อยเพิ่นก็เล่นส้นเล่น หกเหือแด่ล้างสิ่งล้างยาเฮาก็ยังบ่ได้เก็บพี่น้อง ผ้าเต็บน้อยติดเอา กล่องตัวนี้ให้เท่าไหร่นี่
ฮะ
กล่องสีใหญ่ๆนี่ขายกล่องละเท่าไหร่
หกสิบบาท
กล่องหกสิบบาทพี่น้อง เฮาก็สิใส่พวก สบู่เป็นแพ็คไปแล้วพี่น้อง หลาย ใส่ได้เติบมาละ
ส เป็น แฟบซักผ้า
เป็นเครื่องผงซักฟอกพี่น้อง แฟบ อะไรก็ได้พี่น้องใส่ไปเลย สีนั่นแน่ ใส่ให้ครูอาจารย์พี่น้องคนไปเปิดก็ดีใจแล้วนักเรียน มอบของขวัญให้ วันที่แปดแล้วพี่น้องคนมอบวันที่แปดเฮาก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันหั่นละ ที่แปด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่นี่ละ เอาของขวัญ
เตรียมของขวัญให้
พี่ให้น้องเบิ่งเก็บเครื่อง
ครูอาจารย์
เก็บเครื่องขายพี่น้องให้ครูอาจารย์เพิ่นละเฮ็ดขายพี่น้อง เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ได้หลายเหตุการณ์คือเพิ่นพี่น้อง ชีวิตมันต้องดิ้นรนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไป ให้ครูอาจารย์เพิ่นพี่น้องให้ครูอาจารย์มอบให้เพิ่นก็ดีใจเฮาก็เฮาผู้ให้ก็ดีใจคือกัน
ปีละเทื่อพี่น้องวันที่เจ็ดตุลา
ให้เพิ่น เห็นเพิ่นมีความสุขเฮาก็มีความสุขพี่น้องวันที่เจ็ดตุลาวันครูแห่งชาติลาวพี่น้อง เป็นในครูค่ำพี่น้องวันที่เจ็ดตุลาเป็นวันของในครูค่ำพี่น้องเป็นครูลาว ประวัติก็บ่จื้อคักปานใดดอกพี่น้องก็หลายปีแล้วเฮาก็บ่ได้เข้าโรงเรียนมา ก็สิเว้าก็
ใส่โบสีเป็น
บ่จื้อพี่น้อง
โบสีเหลืองบ่
เอาสีเหลืองกันจังเฮากันเพราะว่ากล้องก็สีม่วงแล้ว
สีเหลืองเออ ถูก
อืม
เอาจะเอาสีอื่นมาห่อ
เดี๋ยวฮอละอะ เราเอาจักอากะยา
เปลี่ยนสีอีก
ห่อไว้พี่น้องลังเทื่อว่าสิได้ขายบ่หรือบ่ได้ขายก็ถ้าเบิ่งลังเทื่อว่าเฮาได้ขายก็ได้ขายคันบ่ได้ขายก็ ลุบพี่น้อง
บ่ได้ขาย
เออ คันน้องๆนักเรียนเพิ่นมาซื้อจังเฮาสิถ่าย อีกรอบหนึ่งพี่ให้น้องเบิ่ง
เราก็ลงทุนเด้ในการบ่ได้ขายกะ
ลบแปด
เราก็ลงทุนซื้อ นี่เบี้ยซื้อโบมัน
เจีย
ก็เครื่องข้างใน สบู่แค่ สีอื่นสิบ่ สีอื่นไหม
เดี๋ยวห่อห่อหมดนี้
อันนี้ห่อห่อแต่กล่องโลกล่องนอน
อีกสามสี่กล่องพี่น้องก็เฮิงเติบแล้วเพื่อสิแล้วก็ได้
สีเอาเอาสีตัวอื่นเนาะเอาละแผ่นสองแผ่น
เอาแผ่นมาอีกเอาเจียมาอีกสีทะเลพี่น้องบัดนี้ มาใส่เอ๊ะคือว่าสีทะเลจักเพิ่นพาห้องว่าสีทะเลคือจะคล้ายกับน้ำทะเลสีนี่บ่พี่น้อง เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสีทะเลกันสีนี่ครับเฮาก็สิมักสีนี่แน่กับสีฟ้าพี่น้องสีเขียวสีฟ้าสีทะเลเฮามัก สีเหลืองก็งามพี่น้องเอ้ยมักหลายสีสีนน <coughs> แต่คันมักคนแล้วมักผู้เดียวพี่น้อง มักสนิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อขอบใจขอบใจ
อืม น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ในข่าวก็น้ำท่วม ตะพึดตะพือเนาะพายุกับเขาพี่น้องพ้นช่วงนี้เฮาก็ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวต่อซ้ำเกี่ยวแล้วแต่ตอนนั้นเฮาก็กู้เรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ได้ไปซอยแม่เฒ่า เงื่อนไกลกันนี่แหละพี่น้อง เพิ่นคนเขาเพิ่นห้ำเพิ่น ห้ำเขาเฮาก็ได้ไปมัดเขาซอยเพิ่นว่านนี่พี่น้องอุ้ยเฮ้ยบ่ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเพอฟ้าวได้ตอนนั้นฝนตกแลน ใส่เอื้อเอื้ออุ้ยเพิ่นก็เผาขลามพี่น้อง เอามาขลามกลางทงเลยเป็นเห็ดหวานตัวตีตัวตีโอ้ยลืมถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่านนี่ ลืมบ่คิดออกซ้ำ ตัดไปพี่น้องห่อเพิ่มเติม
เปลี่ยนสีใหม่พี่น้อง ลายนี้อีกอันนี้
ลายสกอตสแกต คือว่าแล้วพี่น้องเครื่องเฮาหกพี่น้องเอ้ยหกเหือ แต่ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อ๋อกำลังสิแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้กองซีใหญ่หกสิบบาทบ่ซื้อมากี่ดิ
อืม
กองเท่านี้ให้เท่าไหร่กะวะ
หกสิบบ่น้องหนึ่งไม่บอกหกสิบหรอ
ตัวนี้หกสิบบางผู้เสือโบเนาะ
เอาบอก
แต่ตัวนี้ได้สำโลกว่า
อืมตัวนี้ลงกว่า
ลงกว่าก็ตกเท่าไหร่ หกเจ็ดสิบนั่นแหละพี่น้องลืมกันลำละสิบบาทนั่นแหละบอกประมาณเจ็ดสิบบอก
อืม
ว่าเจียมันก็เปลืองลายเขามันใหญ่พี่น้องเครื่องเขาก็ใส่ลายทางในก็ได้ มันใกล้ๆพี่น้อง
เนี่ยน้ำส้มเย็น
ถ่ายเขาไปธรรมดาพี่น้องเพื่อจะได้ถ่ายกู สังเกตมันกล้องอยู่ทางใดพี่น้องอยู่ต่ำเขาเอาภาพแบบ เนี่ยพี่เห็นน้องเห็นแบบมุมแบบงามๆพี่น้องเอ้ย
มือกล่องเขาไม่ธรรมดา
มุมนั้นมุมนี้มือกล้องไปธรรมดาพี่น้องนี่ ว่าเขาจะได้คลิปแต่ละคลิปบ่อยของง่ายนะพี่น้องเอ้ย ว่าเขาถ่ายเบิ่งคือว่ามันสำบายลางเถื่อกับคลิปเฮาเบิ่งคือว่าเอ้ย ถ่ายง่ายถ่ายสำบายแท้เด้ แท้จริงบ่ได้ง่ายปานนั้นนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ลงทุนนั่นลงทุนนี่ได้เติบอยู่ได้
โบสีป่ะเอาโบเอาโบใหญ่ๆเนาะ
คลิปตกคลิปตมเฮาก็ลุยไปเพื่อจังได้คลิป ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเปิดพัดลม กลางเว้นกะฝนตกลิ้นจ่อยจ่อย ฝนตกรินรินหอม หยุดพี่น้องหยุดเอาลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาได้น้อยนึงเอาลายบ่ได้ บ่เอาเพลงเพิ่นก็ติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยเฮาก็เฮ็ด ลงลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย แท้จริงเฮาก็อยากฮ้องกับพี่ให้น้องฟังแต่เฮาก็บ่สามารถสิฮ้อง ลงคลิปได้พี่น้อง มันเป็นแบบอยู่ใน เฟซบ่เฮาถ่ายสดๆนั่นก็สิฮ้องได้อยู่พี่น้อง จังไดก็ฝากอะไรพี่น้องเอ้ย ขอแห่งเชียร์แห่งใจจาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง สุมือนี่ก็ลดหน่อยถอยลงพี่น้อง เฮากะ ก็สิเรียบร้อยพี่น้อง ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วแหละเพิ่นเฮ็ดก็เรียบร้อยแล้วใส่แต่หัวนี่ก็เรียบร้อยสีได้ก็ใส่ได้พี่น้องงามหมด
สีชมพูสีแดง
เออสีได้ก็ได้สีแดงก็ได้ ชมพูม่วงก็ได้เบิดพี่น้อง สีใดใส่งามแล้วก็ใส่พี่น้องเอ้ย เฮาก็อยู่ใกล้เพิ่นก็จนบ่จังเห็นฮอดหน้าเพิ่นเฮาสิถอยเอาก่อนพี่น้อง
สีแดง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องพี่น้องมึงใกล้ๆก่อน ลายซ่ายอยู่ งามลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ของขวัญ เตรียมใส่วันครูแห่งสัตว์ แห่งสัตว์ลาวพี่น้อง อยู่ดีๆไฟก็ดับพี่น้องเอ้ย ไฟเมืองลาวพี่น้องเอ้ยอยากเขาสิเฮ็ดจังใดพี่น้อง
ไฟดับพี่น้อง
ฝนบ่ตกอิหยังกะดับมืดมัวพี่น้องเอ้ยบาดนี้ถ่ายคลิปกะ
มือ
เฮาก็สิแล้วก็ยังบ่แล้วพี่น้องแมงวันแมงไม้ก็วือวาวือวาสารพัดแล้วบาดนี้ แมงไม้ลายพี่น้อง
อ้าว เรียบร้อยพี่น้องไฟดับมานี่
เรียบร้อยพี่น้องเฮาก็สิ สิลาแต่บาดนี้ไฟดับพี่น้องเอ้ยลาพี่ลาน้องแหละ
แล้วพี่น้อง
พร้อมกับภาพเป็นของสนิงพี่น้องของเฮา กะมันกระเทินมันมืดแล้วก็สิได้ลาพร้อมกับน้ำกันนะพี่น้องพอกันคลิปหนาวเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพร้อมไฟดับเลยสบายดี
สบายด
ี
เขาบอกว่าที่นอนบ้านหน้าเด้อ